สบายดีป่าลุง สบายดีสุขุทุกคนชุบังสุบอนนะมันนี่ก็ก็มาส้มซ่องน้องดับลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แล้วมันกล่องมันเข้ามันก็บ่ยากนะ
น้องดำ
วันนี้เราก็มาที่
ตั้งใส่ก็
บ้าน
เสียบ
ทดสอบรถ
บ้านป่าบ้านสนีป่าน้องปะลุง
เออลองมือก่อน ได้อย่างมาก
ที่ว่า
กับนั่น
แบบซิไปบีบในขาเพิ่นนี่นะเพิ่นออกฮ้อนเพิ่นว่าจะคือน้ำฮ้อนลวกเพิ่นนี่เพิ่นว่า
เปิดโทรศัพท์ เปิดโทรศัพท์โลด
เพิ่นออกฮ้อนขาข้างเดียวคืออยู่หม่อง
มันบ่ตรงบ่นะ
บ่ขยามันบ่เกี่ยว
เดียว
ออกงอนห้องนะ
มันอยู่ในใดก็ได้
อัน
เพิ่นออกฮ้อนแห้งแล้วสนี่ก็เลย
บอกมันได้แล้วจัง ดึงออกมา
เออจัง
เอา
เออ
ทดสอบมาแต่พุ่น
ยาอิหยังแล้วมาติดท่าให้เพิ่น
เปิดจอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่ามอง
แม่นจักยาอีหยังนี่หมอเพิ่นให้มา มันอยากเป็นคือน้ำมันงาเนาะ
เบิกภาพมาก่อน
เจ็บบนได้ มันก็คือแม่มันก็คือน้ำมันงานะแม่ เจ็บบ่อนใดให้ทาบ่อนนั่นน้องหนันว่า
นะ
มันจะเก่งอ่ะ
เพราะว่าเพิ่นออกฮ้อน
เขา
พอเราอ่ะ
หวัง
อันเอาไหม
เนี่ยมันอยู่อย่างนี้
มันตีน
ถ้าว่ามันเข้าแล้วเนี่ยมันก็ได้
นี่ดึงตัวนี้มาพี่ มันสอดกับพื้นมันจะมาหันใส่มันจะบ่ตีน
ถ้าคือเขาว่ามันบ่ยากนะ
อ่า
ไปกลมอย่างบ่เฮ็ดเบิ่งแต่แรก
โอ้เพิ่นเพิ่นมาเสียบเสียบตัวใดบ่
บ่บ่บ่
บ่เกี่ยวบ่
โพูดยังสายยังสัญญา
เฮาบ่ได้ยากจานมันมันเป็นหยัง
นี่นี่ภาพตัวนี้
นี่นี่นี่
ภาพไปเข้า
ดึงมาจากซะ
ดึงแห้ง
มันสายมันยาวเลย
มันบ่ได้เชื่อมเข้ามันเป็นตั้งทีวีหยังเขาก็เห็นบ่เป็น
สายมันยาวเลย
หาตั้ง
ก็จะดึง
เจ้า
ตั้งจาน
ไป
ก็จะดึง
ใหม่
พ่อหนาอีพ่อ
ดีมันก็สิรุดทางจานเทิงพูน
บ่รุดดอก
รู้เด้มันสายมันยาว ได้เลย
พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นลงมานอนเผาแม่ใหญ่จืดเพิ่นก็เลยเอาโทรทัศน์มาเบิ่ง
เออถัด
น้องดำมื้อนี้บ่นอนอยู่พี่บ่น้องดำ
ง่ายโลดมันบ่เป็นหยังดอก
บ้านบ่มีคนมาส่งอีแม่
โอ้
นี่นะมาว่าเออโอเค
แม่ใหญ่จืดว่าให้แม่น้องดำนอนอยู่พี่ว่าซั่น
เอาไปทางใดก็ได้
บ่มีข้าวมาทำ
มาบ่มีข่าวบ่ห้ามลูก
กล่องแล้วก็เอายังมาห้องเอาก่อน
แม่ใหญ่จืดบ่อยากให้เมื่อ
นี่
อยากให้นอนเผาเพิ่น
ตั้งที่ดินก็ได้เนี่ยนะมันกดยากมันต่ำกล่อง
นะ
เพิ่นก็เลยสิได้เมื่อ
เอาตั้งเอายังใส่ก็ได้
เออจะเตียงตั้งนอกเออ
เพราะผ่อนเสียงลงแน่
อยู่ไว้เด้อ
เออผ่อนเสียงลงอีกนิดนึง
บ่ได้ยาก โอ้มันมันบ่เชื่อมเข้าโทรทัศน์
แม่นอนบ่แงนเป็นอะไรบ่แม่
แต่มันมี
คือบ่ได้เท่านี้โต๊ะต้อย
กล้องว่าง ฮะ
คือบ่ได้แนวนี้
นะไปเรื่อยๆชนะ
โต๊ะเอ็นไปไปเบิ่งดูโต๊ะเฮือนแม่น้องอันเนยน่ะ
บ่แล้วคือได้เท่านั้นกูเห็นเบิ่งเห็นเบิ่งเปิดจอ
ก็เบิ่งเบิดจอแต่ว่า
กระเบิดหั่นแหละหักภาพพระเจ้าค่ะนั่น
มันเต็มแล้ว ตะกี้มันบ่เต็ม
ภาพพระเจ้าค่ะ
มันปั๊บมันเต็มแล้ว ได้สัญญาณมันเต็ม
อีพ่อเพิ่นว่าอยู่ว่าเห็นภาพแล้วเต้งให้ไปบอกโต๊ะเต้งอันเห็นภาพ
จักอีหยังอยู่ในท้องเฮามีแต่หมุดแดงอีกแหละ
อย่าเอาเข้ามาทงหนักแกงเทพ
เฮาบ่ได้เอาเขา
แล้วหอยไว้อยู่ขั้นหัวไปขอออกมันตึกหัวมึงนั่น
เอาออกเลยเด้
มันเรียกเป็นหมดอยู่ใช้ มาหายว่าหมดอยู่เป้แม่ใหญ่
ก็มาให้ว่าหมดในเฮือนเจ้านี่
ไต่เพิ่น
มันมาแต่ใจ
นอนอยู่เป้ก็ยังไต่
อุ้ย
กูว่าน้ำบ่อาบกูเบิ่งมึงน่ะ
ข้องทงข้องข้อบ่
บ่
โตพ่อพ่อนอนอยู่เปมันก็ตายแหละ
บักดำ บักดำ
นอนอยู่เป้กันยังมาตั้ง
แล้วมือเราบ่ได้อาบน้ำมึงน่ะ
พวกบางโหเพิ่นบ่ได้
ตอนนี้นะแม่ยายจืดอาการเพิ่นกะ แบบยังสมินทั้งตัวแบบเนื้อหนังมันสมินไปเบิด
น้ำลายมีแต่แหงกับแหงนะ
แหงบ่แม่กินน้ำบ่
แหงอยู่ตลอดน้ำลาย
อ่ะกินน้ำได้แม่
อืมมันจะไปส่งอีน้องไป
กินน้ำ ให้เฮาเอาน้ำให้กินบ่
เอา หน้าหาหาหมูหน่อยได้เลยนะ
แห้งอะไรยายกินน้ำ
ขนาดอุ้ย เล่นเก่ง
ให้แบบว่าเพิ่นว่า เพิ่นว่าปากเพิ่นน่ะมันมันมันปากแห้งเพิ่นว่าน้ำลายบ่มี
น้ำลายแห้ง
ถ้าน้ำลายแห้งแล้วเมื่อยเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นรู้อาการของตัวเอง ตอนนี้ก็แห้งบ่แม่ ตอนนี้ก็ปากแห้ง ปากแห้งน้ำลายแห้งแล้วเพิ่นว่าอาการแบบนี้นะมันสิเป็นเมื่อยเพิ่นน่ะเพิ่นก็รู้โตอยู่ก่อนสิเป็นเมื่อยเป็นได
เอาไปดึกถิ่มเลยเด้
ฮะ
เอาไปดึกของนอกเด้
เอาไปดึกถิ่มไหม
แห้งบ่
ป้าได้สิได้ไพ่ได้
เราไว้
บ่ ได้สิได้ไพ่ให้หมดตึก
ก็สิว่านวดให้เพิ่นนะเพราะว่ามันน่ะ มันสะเม็นไปทั้งตัวแล้วก็มันแบบว่ามันแข็งมันกระจึงเสเส้นเส้นเอ็นแบบมันจองมันจึงมันออกห้อนออกร่นไปเบิดสุหมองสุบอน แต่เพิ่นว่าให้เฮานวดให้แล้วมันแบบว่า รู้สึกว่ามันดีประมาณนี้นะเฮาก็บ่ได้นวดแห้งดอกเฮาก็สิลูบๆนิดๆหน่อยๆพอได้จับแต่บ้ายเพิ่นซื่อๆ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยสิได้เมื่อป้าแอนป้าแล้ว
เพิ่นมายิ้ม
บ่ถือเขามานำใครมาอะไรถือมา
มื้อหลังมาหามานอนพี่เด้อ
สบายดีพี่น้อง
เด้อ เด้อ
หิวข้าวมันก็อยากเขาแล้วก็หาโมงไปไปเมื่อซะ
โอ้ยไปไปเมื่อเมื่อ
ใช้บักอนาหัมแต่นี้เมื่อลูกเมื่อ
หิวข้าวหิวน้ำแล้วบักหำ
นี่ มันจบคลิปก่อนเดียว
อื
เออ
ม
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเด้อ ไหนแหละโอ้ย
เพิ่นบ่อยากให้น้องดำกับมันน้องน้องดำเมื่อว่าซั่นแต่ว่าบ่เอาข้าวมา
ข้าวกินบ่มีข้าวกินบ่มี
กินหลายบ่ล่ะซะ
กินได้อยู
เอ่ อบักหำกินข้าวแล้วบ่ หึ อ้ายตื้อบักหำก็ฮ้อง
ข้าวกัน ข้าวกับแม่ป้าซื้อให้
โอ้ยขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อซื้อข้าวให้น้อง กับผู้มีแต่ยิ้มกับยิ้มเฮ้ยคือยิ้มเก่งแท้
คนเก่งยิ่งเก่ง
แมงไหนตั้งมาใส่ใส่
มันจะเกินไปมุ้ย
โอเคก็ได้
คนนายบักดำเอาหมดแดง
ฟังเบิ่ง
ดำไม่ใหญ่จืดว่าเอาหมดดำ
ฮะ
เอาเอาเอา
หมดแดงมาใส่เหล้าหมดแดงไต่
เขาเจะจิโค้มหัวแล้ว
เปิดดิ
อะไรก็จะเข้ามา
แป๊บหนึ่ง
บ่ตั้งโทรทัศน์
แป๊บหนึ่ง รอก่อนนะ
นาทีสิเข้ามาทางคนจุโตกัน
เอาจัดเองลูกเลย
เอามายังก่อนนี่เดี๋ยวนี้เอาไว้จะพุ่นเลย ตู้เข้ามาก็จะซื้อเอาใหม่มันเป็นอะไรก่อน
โต๊ะ โต๊ะน้อยโต๊ะน้อยปลาลุงยิบหาน่ะ
โตน้อยซื้อๆโตน้อยให้ยิบ
เออเดี๋ยวว่า
ไปย่างพญาเขาเอง
ขา
เอาแล้วสิยกได้
โอ้ยอยู่กับปลาลุงได้เบาๆนี่
กันยับออกตี กะอี้สองคนน่ะก็ได้
สองคนน่ะยับออก
ปั๊บก่อนที่
มามา
เดี๋ยวใส่สองคนน่ะหยกเด้อ
โจมอให้แน่สองคนน่ะ
บ่ได้ยากสำยุก
เออ
เออหยุดก่อนพ่อ
คือประจักปี
เออ
เอาออกโต๊ะเต้หน่อยกี้
ออกกี่ออกมึงยังไม่ได้ดังไอ้เจริญอยู่
ตอนนี้
คนโบนั่น
ตอนนี้แม่ยายจืดเพิ่นว่าน้ำลายเพิ่นแห้ง
คนเต็มเลยนะ
อ๋อ
อันแห้งแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นเมื่อยเพิ่นว่ามันก็ฮู้อยู่
พัดลม
เออโต๊ะอันนี้แล้วเอื้อยบอกนะ
ดีไซน์
โต๊ะเนี้ยงอัน
โต๊ะที่พ่อปัวเฮ็ดให้เฮานั่นแหละโต๊ะเย็บเย็บผ้าเอื้อยหั่นเด้ เออ
โอ้ตัวนั้นพอดี
ในโพดแล้ว
ทำสินอนน้ำป้าบ่
อ่า
เมื่อกี้มันย่อเข้าไปกี้มาแล้วมันเลื่อนเขานี่
เลื่อนมา
อืม
นี่ครับเจ๊เสา
บ่นอน
เออคุ้มรถ
นอนเนี่ย
เอาโค้งมาทางแป๊ะเช้าพี่ไว้
ย่อไปจูสาว
อ่า
เออพอ
รีบอย่าบังกล้องที่มัน
เออ
เปิดเมียนอยู่ได้
เอาไฟเอาขึ้นเทิงก็ได้
อืมเอาขึ้นเทิงกูแหละ
ขึ้นมา
ถ้าเด็กน้อยนะฮะ
ยับเข้าไปอีก
เอาไปไว้ทางลานหูปลักไฟ
โอเค
อวยมาทางผิดได้เฮ้ย
อืม
เมื่อนี้เพื่อเมื่อนะครับ
ปิดไว้ก็ได้ประตูทางหลังเพื่อนทางหลัง
เสียใส่
ลูกก็ปิดประตูมาแล้วก่อนลูกเอ้ย
พี่ยัง
ในทางหลัง
เออ
ตู้อันนั้นตู้แผ่นเดียวนี่มันจังสบาย
โทรทัศน์เลย
บลุงตอนนั้นก็สิได้
เออ
มาแล้วก็ล็อกไว้เลย
เมื่อเลยเนาะลุงไอ้
เอาสิได้เมื่อแล้วบ่น้อง
ตัวนี้
คลิปหน้าพอกันใหม่
ดำ
อย่าลืมกดไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับเราส่งส่องน้องดำนะลุง เอาคุณลวงหน้าไปแล้วสบายดี
ที่ได้ผลไม้ไหนกี้
ไปดีเด้อพี่น้อง
สบายดี
บ๊ายบาย